สวัสดีครับ มา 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 เจอกันกับช่องสำราญบ้านนาเฉกเช่นเดิม วันนี้กับข้าวง่ายๆ เลย นี่ ทำเองปรุงเองกินเอง โอ้โห แล้วก็ที่สำคัญ โอ้ แซ่บเอง เออ เดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟัง ไข่นี่สองใบนะ แต่ว่ากระเทาะ เทาะมาใบหนึ่งอ่ะ มันออกมาสอง เขาเรียกอะไรวะ ไข่แฝดอ่ะ พอกระเทาะมาปุ๊บ มันมีไข่แดงไข่อะไรนั่นสองลูกเลยในใบเดียว เออ แปลกเหมือนกัน ไม่ได้ถ่ายคลิปไปดู เออ อันนี้คือไข่สองใบแต่ได้สามลูก มีคนเคยเจอเปล่าไม่รู้เนาะ แต่เมื่อกี้เจอเลย เจอเมื่อกี้ ไข่เจียวสูตรสำราญ ไม่ต้องใส่อะไรมากมายครับ ชูรส น้ำปลา พริกไทย จบ ที่ห้องขาดไม่ได้คือไข่ นี่คือไข่ มีด ไข่ขาวเหลือสอง เอ้ย ไข่ขาวเหลือหก โอ้โห ไก่เหลือสอง เป็ดเหลือหก โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้ขาดบ้านไม่ได้ คือไข่ ไม่เอานะ โอเค โอเค นี่ครับ เรียบร้อย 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 สุดเสด็จเจ็ดจ้านน้ำเรียบร้อย กินง่ายๆ